เริ่มแรกอะค่ะก็คือแบตมันมีปัญหาก็เลย search ใน Google ก่อนว่าเปลี่ยนแบตไฮบริดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ขึ้นมาเป็นของ BLU-VOLTZ ก็เลยกดเข้ามาแล้วก็ดูรายละเอียดแล้วก็เลยว่าเห็นว่ามันมีปัญหาที่เราแบบว่าตรงจุดนะคะเพราะเขาก็ list ปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าแบตมีปัญหาเราก็เลยสนใจก็เลย เข้าศึกษาดูข้อมูลแล้วก็ได้ดูคลิปวิดีโอใน YouTube อะค่ะแล้วก็เลยติดต่อเข้ามาค่ะ การรถมันขึ้นไฟโชว์ค่ะขึ้นหลายอย่างเลยตัวไฟโชว์ก็คือเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าไฟโชว์ที่มันขึ้นมันมีอะไรบ้างก็เลยไปเปิดคู่มือดูแล้วก็เห็นว่ามันต้องมีปัญหาแล้วล่ะแล้วก็ไป search ในเน็ตเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องแบตค่ะก็เลย เนี่ยแหละค่ะติดต่อ BLU-VOLTZ มา
ครับ
ตอนเหยียบคันเร่งคือมันจะไม่อืด
ฮะ
เปลี่ยนก็คือไอ้เนี่ยแหละมันไม่อืดปกติมันจะมีความรู้สึกแบบเวลาหยุดรถ
ต้องกดเยอะๆหน่อยใช่ไหม
แล้วก็เนี่ยเวลาจะ
แล้วออกตัว
ออกตัวมันจะอืด
อ่า แต่ตอนนี้ออกปุ๊บกดปุ๊บไปเลย
ค่ะไม่อืดตอนที่ว่าเราหยุดแล้วเราจะเหยียบคันเร่ง พอตั้งแต่สัญญาณมันขึ้นนะคะเริ่มแรกอะตอนเหยียบคันเร่งอะมันจะอืดๆหน่อยแต่พอเปลี่ยนแบตมาแล้วโอเคอาการอืดอะมันไม่มีแล้วค่ะแล้วก็รถก็ขับคล่องขึ้นค่ะ รถไฮบริดนะคะก็คือถ้าเกิดใครใช้อยู่อะค่ะแล้วก็ถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรอะเราก็ลองแบบ search อินเทอร์เน็ตหาข้อมูลนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสนใจแบบในเรื่องของการเปลี่ยนแบตที่ BLU-VOLTZ ก็คือให้คำแนะนำดีค่ะลองเอารถเข้ามาตรวจเช็คสภาพก่อนอย่างนี้ได้ค่ะ